สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับกายไม่เกี่ยวกับจิตเรื่อยๆ ทำไมอย่างนั้นก็เอากายจิตมาเป็นภพเป็นภูมิ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับกายไม่เกี่ยวกับจิตเรื่อยๆ นั่นแหละบทสรุปที่ มันไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้นะ ดังนั้นที่ปโลกกายปโลกจิตนั้นน่ะเรียกว่ามันเป็นสื่อมันเป็นทูตของการโปรดเท่านั้นเองเท่านั้นเอง ไม่ใช่เอากายมาอยู่ไม่ใช่เอาจิตมาอยู่มายึด ไม่ใช่ปโลกจิตขึ้นมาเพื่ออยู่กับจิต ต้องดีๆ ถ้าปโลกจิตมาเพื่ออยู่กับจิตมันก็หลงอ่ะมันก็กลายเป็นความหลงทันที เอามาเป็นสื่อเอามาเป็นทูตในการจบช่วยสังสารวัฏไปเรื่อยๆ ไม่ใช่เอากายมาอยู่กับกายไม่ใช่เอาจิตมาอยู่กับจิต สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับกายสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับจิตเนี่ย สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ลูก มันจะได้บทสรุปของการจบช่วยสังสารวัฏไปด้วยกันดีๆ ทำไมอย่างนั้นมันก็ทั้งวันน่ะก็หลงทั้งวันหลงกายหลงจิตหลงจิตหลงกาย ที่ภาษาสมมติอย่างโลกโลกที่เรียกว่าหลงตัวเองหลงตัวเองนั่นแหละ อะไรหลงตรงไหนบ้างเล่าหลงตัวเองอ่ะหลงมันมันหลงตรงไหนบ้างหลงตัวเองอ่ะ มันก็หลงกายหลงจิตหลงจิตหลงกาย หมกมุ่นได้ทั้งวัน หมกมุ่นได้ทั้งปี แล้วถ้ามันก็ลำบากถ้ามันอยู่ด้วยความหลงก็ลำบาก ลำบากเพราะอุปทาน ลำบากเพราะความหลงที่มันหลงยึดหลงเกาะมันก็ลำบาก มันเกาะในสิ่งที่มันไม่เกาะมันยึดในสิ่งที่มันไม่ยึดมันก็ลำบาก เหมือนก็ไล่จับอากาศเหมือนก็ไล่ไฟฟ้าลม มันก็ลำบากเพราะตัวไล่เกาะไล่จับไล่ไฟฟ้าเอง ไล่ยึดในสิ่งที่มันไม่ยึดไล่เกาะในสิ่งที่มันไม่เกาะมันก็ลำบากเพราะตัวคอยเกาะนั่นเองลำบากเพราะตัวคอยยึดนั่นเอง แต่นั้นให้ตรัสรู้ว่ามันเป็นสิ่งชั่วคราวอุปโลกรูปอุปโลกนามอุปโลกกายอุปโลกชีวิตชีวิตอุปโลกจิต เอามาเป็นสื่อเอามาเป็นทูตของการจบช่วยวัฏฏะจบช่วยสังสารวัฏนะ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวก็ไม่ไม่ไม่สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรนี่เกี่ยวไม่เกี่ยว มันจะเป็นเนื้อหาที่ดับล้างว่างล้างสังสารวัฏช่วยกันไปได้เอง อย่ามัวแต่ใช้จิตกับสรรพสิ่งอย่ามัวแต่ใช้กายกับสรรพสิ่ง มันเป็นเพียงแค่สื่อมันเป็นเพียงแค่ทูต แต่เวลาที่จบช่วยสังสารวัฏจริงๆเนี่ยมันคือสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับกายสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับจิต อย่ามัวไปหลงทำกายมัวไปหลงทำจิตอย่างนั้นอย่างนี้สารวนกับการ สร้างภพสร้างภูมิสารวนกับการปรุงแต่งภพภูมิ ภูมิชั้นสูงภูมิชั้นกลางภูมิชั้นล่างมัวแต่สารวนกับการปรุงแต่งภพภูมิ มัวแต่หมกมุ่นกับการสร้างภพสร้างภูมิมัวแต่ปฏิบัติกายปฏิบัติจิต มันเกินเลยไปกว่าการที่จะไปจบช่วยสังสารวัฏ จบช่วยสรรพสัตว์ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับกายหรือสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับจิต สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง จะได้ดับล้างสังสารวัฏเป็นว่างล้างสังสารวัฏเป็นหรือที่เรียกว่านิโรธนิพพานล้างสังสารวัฏนั่นเอง อย่ามัวแต่อยู่กับจิตอย่ามัวแต่อยู่กับกายอย่ามัวแต่อยู่กับจิต ไอ้ตัวเองตัวเองมันตัวหลอกๆเท่านั้นแล้วสิ่งอุปโลกสิ่งสมมุติรูปนามกายจิต สิ่งสมมุติสิ่งอุปโลกก็ตัวหลอกๆ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองนี่มันจะได้ว่างล้างเป็น มันไม่ใช่การคอยอยู่กับสภาวะจิตไม่ใช่การคอยอยู่กับสภาวะธรรม ถ้าไปมัวแต่ไป คอยอยู่ มันก็เป็นเพราะเป็นภูมิแห่งอนิจจังทุกขังทันที มันเป็นเพราะเป็นภูมิแห่งทุกข์ทันที เหมือนกับไปคอยอยู่กับสิ่งที่มันไม่อยู่ สิ่งที่มันแล้วแล้วไปในสภาพมันเองอยู่ตลอดเวลาน่ะมันไม่ใช่การคอยอยู่จริง มันไม่ใช่การเป็นอยู่จริงสิ่งที่มันแล้วไปอยู่ตลอดเวลามันไม่ใช่การเป็นอยู่จริง ในทุกอนุธาตุทุกอนุธรรมสิ่งที่มันแล้วแล้วไป อยู่ตลอดเวลา ในทุกอนุธาตุอนุธรรม มันไม่ใช่การเป็นอยู่จริง เมื่อไปคอยอยู่กับสิ่งที่มันไม่ใช่การอยู่ ไอ้การไปคอยอยู่นั่นแหละมันก็เป็นสิ่งที่ทรมานไปเอง เลยกลายเป็นทุกข์ไปซะเองลำบากไปซะเอง ไม่ใช่อุปโลกเอามาหลงอุปโลกลูกไม่ใช่อุปโลกเอามายึดอุปโลกอุปโลกมาเพียงแค่เป็นทูตเป็นสื่อในการจบช่วยสังสารวัฏเท่านั้น รูปนาม กายจิต ใช้สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ใช้สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในไม่เกี่ยวอะ เรียกว่าดับล้างว่างล้างไปเรื่อยๆ สังสารวัฏน่ะ อย่ามัวแต่ไปวัดกับมันไปวัดลอยกับมันไปแข่งขันกับมัน แข่งอยู่แข่งมีแข่งเป็นแข่งได้แข่งเสีย แข่งถูกแข่งผิดแข่งติดแข่งหลุดอย่ามัวแต่ไปหลงแข่งกับมัน พฤติกรรมปรุงแต่งอย่ามัวแต่ไปหลงแข่งกับพฤติกรรมปรุงแต่ง อย่ามัวแต่ไปหลงทำตัวอย่ามัวแต่ไปหลงทำใจกันแบบนี้แบบนั้น ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองล้างกันไปลูกจะว่างล้างกันไป สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ลูก ไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่เอง ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง จะได้ว่างล้างกันไป สุญญตานิพพาน ว่างล้างกันไป ไม่ใช่ว่างเอาว่างไม่ใช่หลุดเอาหลุดไม่ใช่พ้นเอาพ้น ว่างโปรด หลุดโปรด คลายช่วยหลุดช่วยแล้วหลุดโปรดไม่ใช่หลุดเอาหลุด ไม่ใช่สภาวะเอาสภาวะไม่ใช่ลักษณะเอาลักษณะโลก สิ่งที่มันไม่ใช่การเอา สิ่งที่มันไม่ใช่การเอาลูกไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเอง ไม่ใช่มัวแต่อะไรในจิตอยู่ ถ้ามัวแต่อะไรในจิตอยู่มันก็เหมือนกับไปคอยทำจิตอุปทานทำจิตตัณหาทำจิตโมหะปฏิบัติจิตตัณหาปฏิบัติจิตอุปทานปฏิบัติจิตอยู่นั่น ก็มีแต่กรรมกับกรรม ไม่ใช่มัวแต่ไปหลงคอยทำจิตแบบนั้นคอยทำจิตแบบนี้อะไรอยู่มัวแต่กรรมกับกรรม มัวแต่กรรมซ้อนจิต สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับจิต ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองมันจะได้หมด เหตุหมดเชื้อ อย่าไปเอาในสิ่งที่มันไม่ใช่การเอา อย่าไปหลงอยู่กับสิ่งที่มันไม่ใช่การอยู่มันแล้วแล้วไปอยู่ตลอดในทุกอนู มันไม่ใช่การอยู่จริงมันไม่ใช่การเป็นอยู่จริง แล้วแล้วไปอยู่ตลอด แต่นั้นสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่นะลูกให้มันตลอด มันจะไม่ใช่ความหลงติดหลงยึดทั้งหมดทั้งสิ้นไปเอง ใช้ไปในการโปรด ไม่ใช่ไปใช้จิตโปรด ก็บอกแล้วแค่อุปโลกมาเป็นสื่อเป็นทูตเท่านั้น แต่เนื้อหาแห่งการโปรดจริงๆอ่ะมันไม่ใช่จิต ลองไปใช้จิตด้วยมันก็เหมือนก็เอา กรรมไปต่อกรรมแหละ เอากรรมไปต่อกรรมแหละ สิ่งที่ไม่ใช่จิตเนื้อหาแห่งการโปรดจริงๆเนี่ยคือสิ่งที่มันไม่ใช่จิต สิ่งที่มันไม่ใช่ธาตุสิ่งที่มันไม่ใช่ขันธ์ สิ่งที่มันไม่ใช่สภาวธรรม สมมติอย่างหนึ่งสมมติอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าว่างนั่นเอง สังสารวัฏเนี่ยว่างล้างสังสารวัฏเนี่ยว่างโปรด กี่พุทธันดรกี่พุทธองค์ก็ว่างโปรดว่างล้างทั้งนั้น มันจะจริงมันจึงจะจบเหตุจบสมุทัยสังสารวัฏได้จริง จบช่วยได้จริง ไม่ใช่ไปใช้จิตด้วย ไม่ใช่ไปใช้เห็นด้วยใช้ดูด้วยใช้รู้ด้วยใช้นึกด้วยใช้คิดด้วย มันไม่ใช่ไอ้อย่างนั้นเลยมันใช้กรรมใช้มโนกรรม มันไม่ใช่การโปรด เรียกว่ากรรมสัมพันธ์ เรียกว่ามโนสัมพันธ์เรียกว่าจิตสัมพันธ์ หรือเรียกว่ากรรมสัมพันธ์น่ะแต่มันไม่ใช่การโปรดแห่งพุทธองค์ สิ่งที่มันไม่ใช่จิตสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับจิต ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง มันจะดับล้างว่างล้างกันไปเองการโปรดแห่งองค์พุทธะทั้งหมดทั้งมวล ดังนั้นกายจิตรูปนามกายจิตเนี่ยมันเป็นเพียงแค่สื่ออุปโลกขึ้นมาโปรดมาจบช่วย ไม่ใช่เอามาหลงอยู่ไม่ใช่เอามาหลงยึดในกายในจิตซะเอง มันไม่ได้อะไรจากสิ่งนี้จริง ก็บอกแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วแล้วไปในสภาพมันเองตลอดเวลา กายก็แล้วแล้วไปในกายอยู่ตลอดเวลาอนุจิตก็แล้วแล้วไปในทุกอนุจิตอยู่ตลอดเวลา มันไม่อาจจะเอาสิ่งนี้มาอยู่มายึดได้จริง มันได้แค่หลงอยู่มันได้แค่หลงยึดเหน็ดเหนื่อยไม่ล้ากันไปแต่ละขณะหลงเท่านั้นเอง มีกี่ขณะหลงมันก็เหน็ดเหนื่อยเท่านั้นขณะหลง สิ่งที่มันยึดไม่ได้จริงสิ่งที่มันคอยอยู่ด้วยไม่ได้จริง มันแล้วแล้วไปในสภาพมันเองตลอดเวลา ในทุกสภาวะลักษณะจิตธาตุขันธ์ธรรม มันมีแต่คอยหลงอยู่มีมีแต่คอยหลงยึดนะที่เหน็ดเหนื่อยอยู่ตลอด กี่ขณะแห่งการหลงคอยอยู่ด้วยกี่ขณะแห่งการหลงคอยยึดด้วยนั่นแหละคือทุกขณะแห่งความทุกข์ยากลำบากละ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง มันจะได้ระว่างล้างกันโดยดุษฎี วุ่นวาย ก็เพราะว่า ไปมัวแต่คอยทำตัวทำใจแบบนี้แบบนั้นนั่นแหละ ไปคอยแต่หลงปฏิบัติตัวปฏิบัติจิตอย่างนั้นอย่างนี้ มัวแต่ไปคอยหลงปฏิบัติธรรมอย่างนั้นอย่างนี้นะตัววุ่นวายซะเอง ตัวไม่จบซะเอง ตัวสร้างภพสร้างชาติซะเอง ไปหลงปฏิบัติในสิ่งที่มันไม่ใช่การปฏิบัติ สิ่งที่มันแล้วแล้วไปกันเองอยู่แล้วตลอดเวลามันไม่ใช่การปฏิบัติ การปฏิบัติเนี่ยมันเป็นเรื่องของกรรม สิ่งที่มันแล้วแล้วไปโดยสภาพมันเองอยู่เองแล้วตลอดเวลานั้นน่ะมันไม่ใช่กรรม แล้วมันก็ไม่ใช่กฎแห่งกรรม อนิจจังไม่ใช่กฎแห่งกรรมทุกขังไม่ใช่กฎแห่งกรรมอนัตตาไม่ใช่กฎแห่งกรรม สิ่งที่มาแล้วแล้วไปในสภาพของมันเองอยู่แล้วตลอดเวลานั้นมันไม่ใช่กรรม ไอ้สิ่งที่มันไปหลงเข้าไปกระทำหลงไปคอยทำตัวทำใจอย่างนี้อย่างนั้นน่ะมันคือกรรม แล้วมันคือการสร้างกฎแห่งกรรมขึ้นมา เราไปหลงปฏิบัติในสิ่งที่มันไม่ใช่การปฏิบัติ เราไปหลงทำในสิ่งที่มันไม่ใช่การทำ สิ่งที่มันแล้วแล้วไปในสภาพมันเองอยู่ตลอดเวลานั้นมันไม่ใช่การปฏิบัติมันไม่ใช่การกระทำ อนิจจังทั้งหลายมันไม่ใช่การกระทำอนิจจังทั้งหลายมันไม่ใช่การปฏิบัติ อนัตตาทั้งหลายมันไม่ใช่การปฏิบัติไม่ใช่การกระทำ หลงหลงเข้าไปกระทำกันเองหลงเข้าไปปฏิบัติกันไปเองมันเลยเกิดความเป็นสังสารวัฏขึ้นมา ตั้งแต่พรหมโลกจนถึงอเวจีมหานรก ความเป็นภพเป็นภูมินั้นมันเกิดขึ้นจากการเข้าไปเจริญธรรมเข้าไปเจริญธรรมเข้าไปปฏิบัติธรรมเข้าไปเจริญกายเข้าไปปฏิบัติกาย เข้าไปเจริญจิตเข้าไปปฏิบัติจิต สิ่งที่มันไม่ใช่การปฏิบัติ สิ่งที่ไม่ใช่มันไม่ใช่การกระทำสิ่งที่มันไม่ใช่การปฏิบัติ ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง มันจะได้ล้างกันไปสังสารวัฏในสังสารวัฏนอกสังสารวัฏแห่งรูปนามสังสารวัฏแห่งสรรพสิ่ง มันจะได้ว่างล้างพร้อมกันไป อะไรที่มันเป็นกากเป็นเดนแห่งกรรมแห่งวิบากแห่งอนุสัยทั้งหลายก็จะล้างไปด้วย ล้างไปด้วยกัน สังสารวัฏในสังสารวัฏนอกมันจะได้ล้างไปด้วยกัน แต่นั้นรูปแบบแห่งกายรูปแบบแห่งพฤติกรรมทางกายรูปแบบแห่งจิตรูปแบบแห่งพฤติกรรมทางจิตทั้งหลายเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ เศษกรรมเศษวิบาก มันเป็นเพียงแค่เศษกรรมเศษวิบาก สิ่งที่ไม่ได้มีแก่นสารแต่ประการใด ดังนั้นแม้กรรมแม้วิบากทั้งหลายมันก็แล้วแล้วไปในสภาพของกรรมเองมันแล้วแล้วไปในสภาพของวิบากเอง สรุปดีๆ สรุปดีๆมันจะได้ไม่เอาวิบากมาหลงวิบากไม่เอาวิบากมาหลงวิตกมาหลงกังวลสรุปดีๆมันจะได้ไม่เอากรรมมาหลงวิตกไม่เอากรรมมาหลงกังวล สิ่งที่ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง สิ่งที่มันแล้วแล้วไปในสภาพมันเองอยู่ตลอดเวลา สภาวะไหนก็แล้วแล้วไปอยู่ในสภาพมันเองอยู่ตลอดเวลา สภาพไหนมันก็แล้วแล้วไปในสภาพมันเองอยู่ตลอดเวลา สภาวะไหนมันก็แล้วแล้วไปในสภาวะมันเองอยู่ตลอดเวลาทุกขณะมันก็แล้วแล้วไปในแต่ละขณะมันเองอยู่แล้วตลอดเวลา แต่นั้นอย่าได้เอามาปริวิตกอย่าได้เอามากังวล สิ่งที่มันแล้วแล้วไปในสภาพมันเองอยู่ตลอดเวลาไม่อาจจะจับ ให้มั่นคั่นให้อยู่ได้ เหน็ดเหนื่อยไม่ล้าเพราะการไล่ยึดไล่เกาะเที่ยวยึดเที่ยวเกาะ เหมือนกับไล่เหมือนกับไล่ไฟฟ้าอากาศ ไล่จับลมไล่จับอากาศ เหน็ดเหนื่อยไม่ล้าเพราะการหลงไล่จับนั่นเอง ดีๆ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับกายสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับจิตดีๆ ไม่ต้องแบบไหนกับกายไม่ต้องอย่างไรกับจิต สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ดีๆ พร้อมกันไปทั้งสังสารวัฏมันจะได้ดับล้างพร้อมกันไป อย่าไปเอาในสิ่งที่มาแล้วแล้วไปอยู่แล้วตลอดเวลามาวิตกมากังวล ในความวิตกเองมันก็แล้วแล้วไปในความวิตกเองในความกังวลมันก็แล้วแล้วไปในความกังวลเอง อนิจจังที่มาแล้วแล้วไปในอนิจจังตลอดเวลา เหน็ดเหนื่อยเวลาก็เพราะความดันทุลังทรมานทุกยากแสนเข็ญก็เพราะดันทุลัง ถ้ามาเลิกดันทุลังกับกายเลิกเลิกดันทุลังกับจิต เลิกดันทุลังเลิกดันทุลังเอาความคิดความเห็นความหมาย มันก็จะไม่ทรมาน สิ่งที่ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง ไม่ใช่แค่ไม่เกี่ยวกับอะไร สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง ไม่ใช่ใครไปคอยไม่เกี่ยว ไม่ใช่อะไรไปคอยไม่เกี่ยว สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง ไม่ใช่อะไรไปคอยไม่เกี่ยว กระทบกระทั่งกระเทือนนะกระทบกระทั่งกระเทือน เบียดเบียนทั้งหลายนะที่ใช้กายใช้วาจาใช้จิตในการเบียดเบียนทั้งหมดทั้งมวลนะในโลกธาตุสังสารวัฏทั้งหลายโลก ทุกชั้นภูมิทุกหมู่ทุกเหล่าทุกสิ่งทุกอย่างเอาโหสี เอาโหสี เอาโหสี